ไปติดตามข่าวกันต่อพี่น้องท่านผู้ชมครับรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่ารุ่นที่ 7 ที่จังหวัดสกลนครครับ นายพิชิตสมบัติมากครับรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่ารุ่นที่ 7 โดยมีจิตอาสาจากส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมการฝึกอบรมครับร่วม100 คนบ่ว่าสิเป็นมทบ29ครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่23ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต7สกลนครครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่10อุดรธานีโดยหลักสูตรการฝึกอบรมครับเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูป่ารักษาต้นน้ำการควบคุมไฟป่าการเขียนแผนโครงการระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อสนับสนุนการเบิ่งแยงทรัพยากรป่าไม้การฝึกปัญหาที่บังคับ อีหยังนี่การฝึกปัญหาที่บังคับการเพื่อเผชิญเหตุไฟป่าจัดขึ้นหามือ21
ค่ะ
25สิงหา
อ๋อค่ะ
นะครับ ที่โรงแรม The Majestic สกลนครนะครับ
<laughs> เป็นหยังเจ้าคืออ่านยากแท้
ตำบล แจ็คเหรอเนาะเคยอ่าน
MJ นะคะ
เลยที่ตำบลชาติเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครที่ผ่านมาครับ
ค่ะสำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการสำคัญของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนดำเนินการแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรป่าไม้และปัญหาไฟป่าที่ส่งผลกระทบต่อความสมดุลของระบบนิเวศก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเกิดภัยธรรมชาติที่ถี่ขึ้นและการรุนแรงขึ้นกระทบต่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของมนุษย์โดยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ